สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จะมาสอนหารายได้เสริมนะครับผ่านมือถือโทรศัพท์เนาะเป็นการหาเงินจากมือถือเครื่องเดียวนั่นเองนะจากที่บ้านเนาะเป็นการหารายได้เสริมหลังจากที่เราเลิกงานหรือเลิกเลิกเรียนนะก็สำหรับคนที่ต้องการหาเงินฟรีนะไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีนะครับจากแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการฝั่ง Android แล้วก็ฝั่ง iOS นะครับที่สำคัญจ่ายเงินจริงไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะถอนเงินนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทด้วยกันนะครับซึ่งนะครับในส่วนของการถอนเงินนี้ผมจะถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet นะครับจะไม่ถอนเข้าบัญชีของธนาคารเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปถอนเงินกันก่อนเลยก่อนที่เราจะไปสอนการหารายได้เสริมนั่นเองเนาะซึ่งแอปในวันนี้นะครับก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า TikTok นะครับก็เป็นแอปหนึ่งนะที่สามารถทำเงินได้จริงนะครับแล้วก็ทำเงินได้ตลอดที่ผ่านมาเนาะด้วยการจัดแคมเปญของทางแอปพลิเคชันนะครับของทาง TikTok นะครับก็เป็นการโปรโมทเป็นการกระตุ้นให้เรานั้นแชร์ ลิงก์ของเราหรือไม่ก็เป็นการโปรโมท ให้เรานั้นไปเชิญคนมาเล่นแอป TikTok นั่นเองนะเงินรางวัลเยอะมากทุกคนนะแล้วก็มีของรางวัลที่เป็นทองคำแท่งแล้วก็เป็น iPhone สิบสอง นะครับแล้วก็เป็นไดร์เป่าผมด้วยนะครับในส่วนของคนที่ไม่ต้องการของรางวัลก็สามารถที่จะหาเป็นเงินสดได้ด้วยการเชิญคนมาเล่นแอป TikTok จนครบ ห้า คนด้วยกันนั่นเองเนาะซึ่งผมก็ได้เชิญเข้ามาแล้วนั่นเองนะแล้วก็สามารถที่จะทำภารกิจได้สองภารกิจแล้วด้วยกันนะครับภารกิจแรกก็คือภารกิจของการ เชิญไปสองคนนะครับก็ได้รับอยู่ที่สี่ร้อยบาทอันนี้นะแล้วก็ภารกิจที่สองก็เชิญไปอีกสี่คนนะอันนี้สองอันนี้สี่นะก็เป็นหกคนแล้วก็เชิญไปทั้งหมดหกคนแล้วก็ได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทบวกกับสี่ร้อยก็เป็น สองพัน บาทแล้วนั่นเองนะวันนี้ก็จะมาถอนเงินนะครับผมนะอ่ะลืมไปนะผมจะถอนเงินวันนี้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสาม บาททุกคนขออภัยนะเมื่อกี้บอกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่ง สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนั่นก็คือว่าเงินที่ผมมีอยู่ในส่วนของบัญชีของ Truemoneywallet อันนี้เองเนาะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะเราจะมาถอนเงินกันเนาะผมจะถอนที่ สองพันสี่ร้อยสาม บาทด้วยกันนะครับ อ่าผมจะเลือกถอนที่ สองพันสี่ร้อยสาม บาทแล้วก็จะเลือกเป็น Truemoneywallet นะครับแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับอ่าแล้วก็กดยืนยันเพื่อถอนเงินนะ เราไปดูในส่วนของ Truemoneywallet กันนะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมนำเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะเห็นไหม นี่นะครับ เมื่อกี้มี สองพันแปดร้อย แปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็บวกอีกประมาณ สองพันสี่ร้อยสาม บาทด้วยกันเนาะ ก็บวกกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ สิบสอง นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทด้วยกันนะครับ อ่า ก็ตรงเป๊ะนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่รู้ว่าวิธีการหาเงินผ่านแอป TikTok นี้ต้องทำยังไง เดี๋ยวผมจะสอนเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะปิดแอปก่อนเลยแล้วกันเนาะ ให้เรามาดาวน์โหลดแอป TikTok ก่อนนะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็กดที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคทุกคนนะ สมมติว่านะคุณกดเข้ามาในดูวิดีโอนี้อยู่นะ แล้วก็คุณก็กดหน้าที่ตรงนี้ทุกคนนะที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ เพราะว่าหลายคนนะไม่เจอนะ ผมบอกว่าอ่าลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ คุณก็กดมาก็จะเจอแบบนี้นะ คุณก็มากดที่ตรงนี้ทุกคนนะ นี่เลยนะ ดาวน์โหลดแอปตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใส่รหัสแนะนำตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็วางแล้วนะครับที่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถที่ใส่ได้เลยนะ คุณก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะ ระบบก็จะไปหน้านี้นะครับผมนะ อ่า เขาบอกว่าเข้าร่วม TikTok โดยใช้รหัสเชิญของฉันและเราทั้งคู่จะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ อ่า ให้เราทำการดาวน์โหลดแอป TikTok นะครับ ก็ให้เรากดที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะ นี่เลยทุกคนนะ ดาวน์โหลด TikTok นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคัดลอกนะครับ อ่า คัดลอกลิงก์ด้วย ไอ้คัดลอกรหัสนะ พอเราคัดลอกเสร็จเราโหลดแอป TikTok เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อย แล้วก็คัดลอกรหัสนี้ แล้วก็ใส่รหัสนี้คุณจะได้รับ นะครับรางวัล ผมก็ได้รับเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค กดดาวน์โหลดนะ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันก็จะมาถูอยู่ที่เมนูนี้นะครับผมนะ ซึ่งวิธีการเข้าเมนูการหาเงินก็ให้เรามาที่เมนูโปรไฟล์ก่อนนะครับ กดที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็ มาที่ตรงนี้เลยนะ เมนูโปรไฟล์ของเราคือตรงนี้นะครับ กดที่เมนูโปรไฟล์เสร็จนะครับ ให้คุณมาที่เมนูนี้ต่อนะ อ่า เมนูที่เป็นคำว่า นี่ทุกคนนะ ที่เป็นโลโก้ของ TikTok นะ กดเข้าไปเลยทุกคน นะครับ กดปั้งนะครับ มันก็จะมาอยู่ในส่วนของหน้ากิจกรรมของแอป TikTok นะครับ หน้ากิจกรรมนี้แหละทุกคนนะที่เป็นกิจกรรมของการหาตั้งฟรีๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมอ่ะก็ให้เราทำยังไงต่อนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะ มันจะมีอยู่กิจกรรมก็คือกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็คือกิจกรรมนี้นะครับ นี่เลยนะ ให้เรานะครับดูนะว่ากิจกรรมนี้จนถึงวันที่เท่าไหร่ เขาก็เขียนว่าจนตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมวันนี้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ให้เรากดคำว่าเชิญนะครับ เมื่อเรากดคำว่าเชิญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการเชิญต้องทำยังไงบ้าง ก็ให้เรากดคำว่าเชิญตรงนี้นะครับ นี่เลยนะ มันจะมีลิงก์ให้เราคัดลอกตรงนี้ทุกคนนะ เราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ แล้วก็ส่งไปยังเพื่อนของเรานะ พอเรากดคัดลอกนะ มันก็จะขึ้นว่าคัดลอกแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอ่า วิธีการเชิญต้องทำยังไงให้เรามาที่ขั้นตอนนะ ก่อนที่เราจะดูรางวัลว่ามีรางวัลอะไรบ้างเนาะ ขั้นตอนการเชิญก็ให้เราแชร์ลิงก์ของเราก็คือลิงก์เมื่อกี้นะครับ ไปยังเพื่อน ไปยังคนที่สนใจหาเงินฟรี หรือหาเงินออนไลน์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ ตรงนี้นะ แชร์ลิงก์ให้อันนี้ให้กับเขานะครับ แล้วก็เชิญชวนให้เขาดาวน์โหลดแอป TikTok ผ่านลิงก์ของเรานะครับ เชิญชวนให้เขาเล่นแอป TikTok ผ่านลิงก์ของเรานะครับ จากนั้นก็ให้เขานะป้อนรหัสเชิญของเรานะครับ เราแล้วก็เขาน่าจะได้รับรางวัลทั้งคู่อ่าก็คือว่าเราแล้วก็คนที่เราเชิญจะได้รับเงินทั้งคู่นั่นเองนะครับ ทีนี้นั่นแหละเนาะง่ายไหมทุกคนนะ ดูเหมือนง่ายแต่ว่ามันยากตรงที่ว่าเราจะหาคนมาสมัครยังไงใช่ไหมทุกคนนะ ซึ่งวิธีการหาคนมาสมัครก็มีหลากหลายวิธีด้วยกันที่ผมได้เคยเล่นแอปหาเงินฟรีแล้วก็รีวิวแล้วก็ แนะนำคนเข้ามาเนาะผมเคยแนะนำแอปหนึ่งนะประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะมีคนสมัครผ่านผมนั่นเองเนาะซึ่งวิธีที่ผมใช้งานก็คือผมใช้งานด้วยการโพสต์ลงใน Facebook Page นะโพสต์ลงใน Facebook กลุ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมก็ทำการตลาดด้วยการอัปโหลดคลิปลงใน YouTube นั่นเองนะครับก็ซึ่งมีคนมากมายที่เล่น YouTube อยู่แล้วก็มีคนมากมายที่ค้นหาคำว่าหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์ครับฉะนั้นก็แนะนำให้คุณนะครับทำช่อง YouTube ด้วยคุณจะมีรายได้ทางแอปด้วยคุณจะมีรายได้ทาง YouTube ด้วยนั่นเองนะก็คือ รายได้ก็จะมาสองช่องทางด้วยกันนั่นเองนะก็ถ้าคุณได้รู้แล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงในการเชิญคนแล้วเราก็มาที่รางวัลก็คือมาดูของรางวัลกันต่อว่ารางวัลที่เราจะได้รับคืออะไรบ้างเนาะซึ่งรางวัลนะครับมันจะมีเหมือนกันหมดนะครับตรงนี้เขาเขียนเลยว่าเชิญนะครับรับไปเลยนะครับอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับตรงนี้นะเชิญหนึ่งคนสองคน สามคนสี่คนห้าคนนะห้าคนรับสูงสุดห้า ห้าคนรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต้องทำยังไงนะครับก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับคลิกตรงนี้นะ มันก็จะมีเมนูย่อยออกมานะครับซึ่งเขาบอกว่านะเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปนะครับใส่รหัสเชิญของเราดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเราได้รับเงินไปเลยนะครับเจ็ดสิบบาทอ่าเจ็ดสิบบาททุกคนนะถ้าเราแนะนำห้าคนละ ก็รับไปเลยทุกคนนะ สามพัน ไอ้สามร้อยห้าสิบบาทด้วยกันนะครับอันนี้คือเราแนะนำปั๊บรับไปเลยนะแล้วอีกประมาณ อีกประมาณ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทเราจะได้รับตอนไหนก็จะได้รับก็ต่อเมื่อนะครับเพื่อนที่เราเชิญเล่นแอปนี้จนครบสามวันก็รับไปอีกสิบ บาท แล้วก็เล่นครบเจ็ดวันก็รับไปอีกยี่สิบ บาทเล่นครบสิบสี่วันหรือหนึ่งสัปดาห์ก็รับไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทด้วยกันฉะนั้นก็เราก็ต้องบอกกับเพื่อนของเราด้วยให้เขาเล่นจนครบสิบสี่วันอันนี้ง่ายๆเลยนะคือให้เขาเล่นจนครบสิบสี่วันผมคิดว่าหลายๆคนนะที่สมัคร TikTok ก็น่าจะเล่นอยู่แล้วแหละเนาะดีกว่าไหมที่เราเล่นแอป TikTok ไปแล้วก็ได้เงินไปด้วยจะดีกว่าไหมถ้าดีก็ดาวน์โหลดแอป TikTok เลยนะครับอ่าก็นะครับจากนั้นก็เราสามารถที่จะหาเงินได้จากการที่เรานั้นนะครับไปดูวิดีโอแล้วก็ได้รับเงินอันนี้ทุกคนนะดูวิดีโอวันละยี่สิบนาทีนะครับได้รับเงินได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แต้มด้วยกันนะครับอันนี้คือสายดูวิดีโอนะอ่าผมคิดว่าถ้าเราดูถ้าเราไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์เราเป็นคนดูวิดีโอเฉยๆนะเราดูวิดีโอไปแล้วก็เราก็ไม่รับเงินใช่ไหมแต่ถ้าเราดูวิดีโอใน TikTok เราได้รับเงินอันนั้นคุณคิดว่ามันดีหรือเปล่าถ้าดีก็ไปโหลดกันเลยนะครับอ่าโอเคครับผมนะก็วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์นะครับที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมนะไปลุยแอปนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาแจกเงินจริงแล้วก็แจกเยอะด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ